หนูจักดำดงไหม เออ ดีแล้ว thank you เอานิ้วไม่เล่นแล้วเหรอ พี่นิ้วไม่เล่นแล้วเหรอจ๊ะ อ่ะ รอหนูเล่นก่อนเหรอ โอเค thank you ขอบคุณครับ เออ
งั้นส่งภาษางิ้วคุยกับเขาหน่อยไหม
เฮ้ย กูตุงอ่ะกำรวนปีรุ่น
ถูกแต่ต้องรอจังหวะด้วยจังหวะมาด้วย
ไอ้กุ้งเหนียว ไอ้ เจ้าจุ้งว่าเจียง ก็ อาหารยกี โอ้ไม่ได้ว่ะ ขออภัยทีครับ แต่พรุ่งนี้ทุกคนมาดูนิ้วกันด้วยนะ โอเค พี่เขาอุตส่าห์หยุดให้ดำดงเล่นก่อน โอเค
ดูการไร่รำท่านผู้ชมครับ นี่ครับเข้ากับสถานที่ เฮ้ย
มึงเป็นบ้าไหม นิ้วอะไรมึงมาประหารตัวเอง เขาไม่ได้ล้ำประหารตัวเองไอ้บ้า
อ๋อมันต้องรำหมุน
อะไรหนูก็เหมือนได้ดูงิ้วทุกวันนั่นแหละจ้ะ เหมือนกันเลย หนูพูดจริงนะ หนูไม่รู้ว่า เขาเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า ยิ่งโอ้ย ยิ่งตอนง่วงนอนนะ ลูกกระตาไม่เหลือเลย ไอ้หนูฝากเกิดไปเล่นสักคนหนึ่งได้ไหม แฟนหนูเองนี่แหละ ขอบคุณครับแต่ว่าไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะ เพราะว่าหน้าเหมือนอยู่แล้ว
โอ้
แต่เขาก็รอดี หน้าเหมือนมึงอยู่นะหน้าเหมือน ดีนะ เพราะว่าปกติคนเรียกพี่หนูน้องหนู กิตดา แต่ว่า ตากับยายเขาเรียกว่าเจ๊ก เนี่ย แต่หน้าตาก็หล่อดีไม่เป็นไร ให้อภัยได้ทีหนูจะไปหาแฟนหนูแล้วนะ เพราะว่าแฟนหนูอะ แอบไปดูงิ้วอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหนูจะไปหาแฟนหนูก่อนนะ